ก็จะบอกว่าแต่รายการนี้เป็นรายการที่ เอาคนดังๆ เอาคนดังๆ เอาคนดัง ๆ มาออกหมดเลยนะ
แม่ไม่มีใครเลยอะ late นะเนี่ยมากัน late กันนะเนี่ย late กัน
ครับนี่คือการปล้นครับ ก็นี่ไงกล้ามโตเสือผู้หญิง
นี่ไง สวัสดีครับ
เดี๋ยวผู้
ผมลุยสกอต
หรือสกอต
มายาเฮ้ย
เอวไม่ค่อยดีด้วย บ้านๆเสื้อวงใส่นอน
เสื้อวงใส่นอนมาแบบผู้ชายแท้ไงแบบผู้ชายแท้ผู้ชายแท้ผู้ชายแท้ไง งบให้เท่าไหร่นะ
999 บาท
ครับผม นะ
ทำได้ทำได้ทำได้
เฮ้ย
ทำได้ไหม ฉันทำได้
ทำได้
ได้ไหม
ทำได้ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใส่แล้วรักมากชุดอะ
ชุดรักมาก
ชุดรักมาก เคยเห็นแหนมปะ แหนมเมืองพล
ผมไม่หานะครับเลย
สมมตินะรถไปหอบรถไปหอบ อีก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 อย่างเงี้ยได้ปะ
ถ้าอันนั้นมันก็จะสอกเกินไป มันก็จะเป็นประมาณว่าอีกขึ้นแน่วักวักโควาย
คนอีสานเหรอ
ไม่ใช่เอาไม่ใช่ เฮ้ยแต่ผม
อีคือแน่วะสัน
เป็นแถบไหนเนี่ยอันนี้
เฮ้ยญี่ปุ่นกับภาษาอีสานมันใกล้ๆกันครับผมมันจะมีเนโยอะไรประมาณนี้คำสร้อยคำลายอะไรประมาณนั้น
เด้อไม่มีไม่มี
ได้เลยค่ะได้เลย ลองได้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 เลยนะคะลอง
เฮ้ยคนละ
custom ไหมฮะมีก็คือทางร้านเราจะมีเป็น custom กุ้ย custom hair
นั่นมันข้าวต้ม ลองวัดคอดูไหมพี่ เอาจริงวัดคอใช้ได้
ปลาสักแก้วก็ได้
ไม่
แล้วนี่ไปคอนี่กูไปคอนู้นอีกแล้ว ไม่อยากฟันดาบเลยกูอยากแบบ
ลำฟันดาบเป็นฟ้อนลำไปแล้ว
แล้วเราก็เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปประกวดนางนพมาศอะไรอะ
กูใส่แล้วไปเลยวิ่งนะ คุยหน้าไหนครับอันนั้น
ดูกระจก
จ่ายเงินด่าพ่อแม่มาเลยค่ะ
เฮ้ยแม่เดียวกันแม่เดียวกันเปล่า
มันอ่ะจะชอบเป็นคนที่ตดใส่กันชอบแกล้งตดสมมติว่าถ้าเกิดผมแบบพี่เล็กอะไรเงี้ยคืออะไรเราจะรู้ว่า มีวันหนึ่งมันอยากเอาคืนห้องพี่กับห้องมันเนี่ยตรงข้ามกันใช่ไหมแล้ววันนั้นนะพี่ก็กำลังจะออกจากห้องมันอ่ะเดินมาพอดีมันใส่มันนุ่งผ้าขนหนูนึกภาพนะนุ่งผ้าขนหนูนะ แล้วมันกดตดมันเลยจะตดให้พี่ดูมันก็ปั๊บมันก็สะบัดผ้าขนหนูเนี้ย ตดแต่เสียงที่ตามมาตดคือเสียง แล้วนึกภาพว่ากูอยู่แค่กูที่สั่งกูมองที่พื้นอะขี้อะ เริ่มไปเจอแบบผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำแบบเซ็กซี่ไง
แต่เวลาเขาพูดอะไรเงี้ยหน้าเขาไปด้วยเนาะ
เซ็กซี่ไงเซ็กซี่ไงเซ็กซี่ไง
ขอเชิญคุณวิมนะครับผมเชิญ
ข้อมูลนะข้อมูลนะข้อมูลนะ
จริงเหรอ
จริงครับทางเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษครับผมขอเชิญคุณวิมเข้ามาครับผม
ทำไมชุดสวยจังเลย แกเป็นใครจับฉันไปทำไม แกต้องการอะไร
มาเป็นเพลงเลยครับ อ้าว
เงียบ ลง
เปิดก่อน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 
เปิดดิ เปิดดิ
อุ้ยพี่เป็นไรพี่พีทพี่ครับพี่พี่ได้
พวกมึงเป็นใคร จับกูไปทำไม
ไม่
จับกูไปทำเมียเหรอ
ไม่ใช่
เสียใจนะกูมีผัวนะเว้ย
โอ้ยโอ้ย
โกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น
จ่ายค่ารถมาเดี๋ยวนี้ยังไม่จ่ายเลยรอนานนะ
กล้วยทับกล้วยทับอร่อยอร่อยใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับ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 อร่อยอร่อยใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับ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 อร่อยอร่อยใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับ
ทีมงานเตรียมตัวเตรียมตัว
ไปขอห้องน้ำก่อน
ไปเตรียม
นี่มาแล้วกำลังจะเปิดไปเลย
ไป
เอาจริง
เอา
อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยว คุณรู้ว่าจะครอบแต่ขอเตรียมขอเยี่ยวก่อนได้ไหมปวดเจ
โอเค
คุยกันก่อนเอา คุยกันก่อน
ถ้าพวกเธอเห็นอะไรที่เป็นลายๆพวกเธอต้องบอกฉันนะ ไม่ได้วันนี้ยังไม่ใช่
พอนะครับ
มันเบาไป
ข้างล่างมีต้นไม้ผูกผ้าสามสีน่าจะลายพอ
อันนั้นคนละอย่าง
หน่อยไหมแดงแดงส้มส้ม แดงแดงส้มส้ม
เนื้อคู่ โอ้ยไม่มีใครเข้าใจ passion ฉันเลย
รับ react ใหญ่มาก
เขาคือคนแรก วิน
อันนี้
เป็นเนื้อคู่ วิน
ได้ไหม
หมอลำเลยนะเนี่ย
เอาเลยไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เอ้ย
โดนจนได้
เข่าเคิล
เดี๋ยว แต่ยังคงแมนอยู่ แมน
ยังแมนอยู่เหรอ
แมนตับก็ต่อย
ได้พี่
เขียวเหลืองแดงนี่อย่าไปยืนสี่แยกนะ
ไปสี่แยกกัน
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เอาเลยนะ
โอเค
โอเคเลยไม่เล็กไปนะพี่
ไม่เล็กมันเป็น free size free size free size เป็น free size ป่ะครับ
ไม่น่าจะฟรีมั้งลูก
free size นี่นะ
ด้วยอำนาจแห่งจันทราฉันลงทันแกเอง ได้เลยค่ะปลาเก๋าค่ะปลาเก๋าไม่มีใครแก้ให้กูปลาเก๋า กระเป๋า ไม่ใช่ผี
ผม
ก็คือแบบ
วางถือวิกให้ไหมพี่
จับไว้ จับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ท่ามันแปลกๆพี่
ได้ระวังนะ
ไอ้ท่ามันแปลกๆเริ่มแปลก
ใส่รองเท้าแบบพี่
พี่ อะไร
เสียงเมื่อกี้ตบจริงนะครับผมโคตรเรียว
ไม่กูกลัวว่า จะคีบออนไม่ได้ หาดกับเป็ดแยกออกไหม
อ๋อ
หาดกับเป็ดต่างกันยังไง
เป็ดเนี่ยเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำถ้าห่านเนี่ยเป็นยากันยุง
ใช่ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินหน้ามึงหน้ามึงหน้ามึงเลย มีวันหนึ่งไม่รู้ พระผีตนใดมันดลบันดาลให้มันขึ้นไปนั่งร้องเพลงบนอ่างล้างมือ ขึ้นไปนั่งละ
อารมณ์ดีจัดสุนทรี
แปะ ตกแตก บาดตูดหัว นี่เลือดกองเหมือนฆาตกรรมอยู่ที่บ้านนี่เลือดทำแล้วก็นอนบอกว่าแบบโอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยความเป็นพี่ชายได้วิ่ง ขึ้นไปปุ๊บเห็นเลือดพี่ชายกลัวเลือดใครก็ได้ช่วยพาด้วย ช่วยพาด้วย
ไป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 ว้ายว้าย ว้ายมันจะยืดถึงชั้นปะเผื่อว่าเราจะใส่เป็น2 layer ไงนอกใน
มีนอกมีใน
มีนอกมีใน อย่าเกิดอย่าเกิดอย่าเกิด จุกุปะ
มาก
แพงหรือเปล่าล่ะ
มีราคาอยู่ข้างใน
6,000 เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รูปกระโปรงหรือถ่ายรูปคน
รูปคู่มาหลายรอบไม่เคยขอถ่ายเลยคนมันเยอะเห็นยุ่ง
ก็ไม่ยุ่งนะแต่เธอไม่ขอ
เวลาส่วนตัวไง
ทำตัวเป็นอ้ำเลยนะ มีเวลาส่วนตัวเวลาอะไร
อุ้ยมีปลอกแขนด้วย
ซื้อหมวกได้จ้าซื้อหมวก
อ้าว
วันนี้มาขายหมวกจ้าก็เลยซื้อพี่เขาชอบการแต่งตัวพี่เขา
โอเคเท่านั้นแหละพอแล้ว
โอเค
999 ต่อติดตาย
ใช่
ช็อปแอนด์แชร์
เฮ้ย
โอ้โห เอ้ย ยอดครับ แข็งแรงมาก
เป็นไงลูก
ตอนแรกแม่จะโชว์ความแข็งแรงว่าจะให้แม่จะยกตัวใช่ไหม ผมเลยเสนอไปว่าเปลี่ยนเป็นแม่ใช้แขนสองข้างยกเราสองคนดีไหมครับ เขาบอกงี้
อะไรจะเป็นขนาดนั้นจ๊ะอายุก็ต้องรีบสอยสิคะเดินเยอะแล้วก็จะไม่ได้ของค่ะ ไว้ปิดหัวงอกมาหนาๆเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีเลยเพราะว่าศัลยกรรมหมดเลยนะคะ
เราเรียกว่าย้อมสีก็พอแม่
อุ้ยเขาเรียกศัลยกรรมไม่ถาวรรุ่นเลข6เนาะโอ้โหเลิศ อะไรคะรุ่นเลข6
แต่เธอไม่ใช่
ไม่ได้อะไรดึงข้างหน้าไปไว้ข้างหลังหมดแล้ว
เห็นไหมนี้จะละลายหมด
ได้เอาไงดีตัดตัดตัด
แม่เอาตัวไหนเหลือ5 นาที
ดูคือคักกว่าเราอีกพี่
ตัดตัด
เอาจริงๆดูคือคักกว่าเราอีกพี่
เอเนจีเยอะมาก
มือสองก็ของใช้ซ้ำ
แต่ถ้าเขาทำเธอช้ำเธอกลับมาซ้ำกับเราก็ได้นะ
ว้าวแล้วก็ไป
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ก็เฟมัสมายังไงครับเฟมัส
เฟมัสมาจากแบบน้องเฟรมวรนันท์ไหวมากเฟรมวรนันท์อาจจะขึ้นภาพปิ้ง มาเจอเราวันเกิดอีตูนก็เดินมาแต่ไกลเลยน้องเฟรมก็เดินมาบอกอุ้ยพี่ปิงขนมดังมากเลยค่ะ อย่างนี้เลยแล้วก็บอกว่าโอ้พี่ปิงตอนนี้กำลัง famous มากเลยหนูชอบมากดังมากๆเลยแต่เราอะด้วยเสียงเพลงมันดังแบบวันเนี้ย ฮะ นึกออกปะคือเสียงมันดังมากอะ อะไรนะ
แล้วคนไปเที่ยว
พี่ปิง famous มากค่ะ ฮะ famous แม่ famous เราก็รู้แล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร นึกออกปะเราเลยไปถามพี่หยาดพิรุณพี่หยาดพิรุณอ่ะเขาเข้าใจว่าเป็นคำอื่นเขาเข้าใจว่าเป็น muscle ที่ เป็นนักกล้ามเลยเขาบอกว่าอ๋อล่ำรอเอ้ยเป็นหนุ่มล่ำนักกล้ามพอกาย แล้วก็เอ๊ะ ไม่แน่ใจเพื่อความมั่นใจเพื่อความแน่ใจถามอีกรอบนึงถามพี่หยาดพิรุณ famous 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 แปลว่าอะไร famous ได้ยินว่า smart
ไปไกลกันใหญ่
ยายหยาดก็เลยบอกว่า เท่สุขุมหล่อมีเสน่ห์มาก กูอ่ะโอเครอบสองเนี่ยชัดแล้ว ว่ากูเป็นผู้ชายแน่ๆเลย แล้วออกปะก็เลย หายไปหาน้องเฟรมจับน้องเฟรมขยับแล้วพี่มาทำอะไรให้เรา อย่างเงี้ย จากนั้นนะ
เจอกระโปรงก่อน
ใช่ครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
150ค่ะ
150 บาท
10 บาท
150 บาทหมดเลยครับ
ด้านล่าง150ค่ะถ้าเป็นราวมือตรงนี้180
ถ้าวางไว้ที่พื้นนี่
ถ้าวางไว้ที่พื้นน่าจะหยิบได้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยววางไว้ที่พื้นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back and told my stupid heart. Too late, already on my way. If you hold down your flames, I'll get my new cup and my stupid heart, heart, heart.
ว่าไงครับขอไหนคุณอุ๊กลอง commentator จากที่พี่วินทำเมื่อกี้หน่อย
อ๋อเมื่อกี้ครับจริงๆก็หล่อดีครับก็ทำดี แต่ไม่ทำดีกว่าครับแต่ไม่ทำดีกว่าครับแต่ไม่ทำดีกว่าครับ
อ้าวจบแล้วเดี๋ยวหลังไม่กูหน่อยเดี๋ยวหลังไม่กูหน่อยเดี๋ยวหลังไม่กูหน่อย เดี๋ยวอะไรอ่ะ เอ้ยปล่อย
อะไรเนี่ย
ตำรวจช่วยด้วยครับ
ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อน
เอาอะไรพี่เอาอะไร
ใจเย็นก่อนพี่ครับเปิดหน้าคุยก่อนเปิดหน้าคุยก่อน
ครับพี่ หน้าคุ้นๆพี่เป็นดาราป่ะเนี่ย
อะไรเนี่ยอยู่ดีมาครอบแล้วมาดาราหน้ากูเหมือนสสมั้ง
โหพี่สสผมก็สวเหรอวะมาดิ
เฮ้ย999
ใช่พี่
ไหวไหมเนี่ย
ไหวพี่รู้ไหมทำไมมันถึงเป็น999
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่กิมมิกอะไรหรอกพี่ผมมีตังค์กันแค่นี้ คือตังค์มีแค่นี้
รวมมา3คนมีแค่นี้
เดี๋ยวพี่คุยหาเหรียญบาทให้ครบ1,000แล้ว
พี่บาทครบ1,000
อะไรวะเนี่ยมัน999ใช่ปะเกินมาบาทหนึ่งได้ไหมคนดู เกินมาบาทหนึ่งได้ไหม
บาทหนึ่งขอ
เป็น1,000ได้ไหม
โดนใจอ่ะ
นะขอนะ
โดนใจโดนใจ
ต้องขอพี่เขาด้วยขอด้วยพี่
ได้ครับยินดีเลยครับผมครับ
โอเคครับ เฮ้ยพี่แบบนี้ไม่โอเคอ่ะ พี่ช่วยเอาตีนพี่เอาจากตีนผมได้ไหมครับโทษทีครับ
ไม่บอกอะไรเลยไม่รู้เหมือนกันผมก็อยู่ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
รู้ไหมครับเนี่ยเขาจับมาทำอะไรเนี่ย
รู้ว่ารายการ999ชอบมาแชร์ไง
อันนี้เป็นหวัดปะครับเนี่ย
ไป
เฮ้ยอ๋อ
สวัสดีครับ
แนวการแต่งตัวหน่อยมีเล็บไหมแบบพี่ปูนี่เล็บอยู่นี่ไม่ใช่คนละเล็บใส่เป็นยีนแบบว่าสั้นเต๋อๆหรือว่าขายาวไป
ขายาวไปจนถึงพระรามแปด
พระรามนั้นเลยนะ
อันนี้คือได้มาแล้วนะครับ เสื้อเชิ้ตหนึ่งตัว เสื้อเชิ้ตหลายๆคนใส่ก็จะติดมั่น เวลาเชิ้ตเนี่ยเวลาใส่จะเป็นอย่างนี้ เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต
ฉันเหนื่อยแล้วนะ
ป้ามองหน้าแล้วมึงเป็นอะไรหนู
ก่อนที่ป้ามองหน้าฉันมองอยู่
แรงกว่าป้า ตอนนี้คือแรงกว่าป้าแล้ว
ใช่ใช่สูตรก็คือ
เฮ้ย อันนี้แต่ก่อนนะบุญ มุกแบบว่าเก่าๆหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นสูตรเนี่ยวันก่อนนี้ผมเดินเข้าเซเว่นนี่จะไปซื้อ
อะไรนะ
บะหมี่กึ่ง
ฮัลโหล
ผมจะไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
กลับบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เราไม่ได้จ่ายเงินสักทีเพราะอะไรครับพี่ยง
เพราะอะไร
เขาเขียนมาข้างซองว่าสูตรใหม่สูตรใหม่ว่า ตอนสูตรใหม่สูตรใหม่สูตรอยู่งั้น
อันนั้นสูตรแบบสูตร
สูตรดมไอตัว monster ในหนัง Monsters Inc. ไอตัวใหญ่ๆอ่ะมีเขาอ่ะเนี่ย
ซัลลี่
เออชื่อมันชื่ออะไร
เท่อะแล้วดูมันเปรียบเทียบดิ
나는 달리거나 넘어지거나 둘 중에 하나야. 브레이크 없는 바이크 택도 없는 것들을 택도 안 돼. 위로 stack it up. 난 절대 빠꾸 없는 타입. I'm gonna smoke you up, I'ma smoke you. I'm gonna smoke you up, I'ma smoke you. I'm gonna smoke you up, I'ma smoke you. 싹 다 부수고 원상복구.
적자 생존 아마나 진짜.
มนตรา แตกต่างโดดเด่นเป็นที่จับตามองด้วยเครื่องประดับที่ออกแบบรังสรรค์ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นและไทยอย่างลงตัว ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มั่นใจได้ว่าคุณจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มนตรา Japanese Designer Thai Craftsmanship Look different, feel different, be different มนตรา ใช้โค้ด SHOP 999 เพื่อรับส่วนลด 10%บนเว็บของเรา ราวกับโจรมนตราสะกด
เทวาใช้พ่นบรรเทาอาการปวดเมื่อย ซื้อ 3 ขวด แถมฟรี 2 ขวด
เมกาคอฟฟี่
โปรโมชั่นวันนี้กาแฟ 3 กล่อง แถมถุงผ้า 1 ใบ ในราคา 999 บาท